กิ่งพันธุ์ของเขาทางนี้เป็นแบบเสียบยอดนะครับของเขาจะเน้นทางการเสียบยอดครับเพราะแข็งแรงกว่าอย่างกว่านะครับผมนะถ้าเป็นต้นกล้าเนี่ยเขาจะบักใครฮื้อติดนะครับเราจะเด็ดออกเพราะว่า
ครับผม อืม อืม
ทำให้ต้นกล้ามันแค่แกนนะครับผมเขาก็เด็ดทิ้งไปเลยนะครับนี่มาเอานะครับ
อ๋อครับผม ระยะห่างนี่อาจจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าจะดีนะครับให้ดีนะครับประมาณ6x6นะครับนี่ของเขานี่เมื่อก่อนเขาปลูก6x6แล้วดูมันเสียดายพื้นที่เขาก็เลยเพิ่มเป็นเล็ก5ไฮโลตรงกลางอีกต้นหนึ่งนะครับเพราะว่ามะยงชิดเนี่ยผู้มันจนกันก็เปลี่ยนอย่างมันถึงออกหน่วยนะครับฮอร์โมนมีอย่างฮือต้นไม้นะครับเวลาฝนตกมาโอกาสแตกเขาก็จะน้อยเปอร์เซ็นต์แตกก็จะน้อยลงนะครับผมรสชาติคือมะยงชิดอมเปรี้ยวอมหวานนะครับผมแต่ถ้ามะปรางหวานนี่คือหวานอย่างเดียว
อืม อ๋อ อืม สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอแม่ออนนะครับเรามาอยู่ที่บ้านสวนมะยงชิดจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสวนมะยงชิดนะครับและเทคนิคในการปลูกมะยงชิดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวหน่อยครับไอ้
คนึง ซาวปิงนะครับบ้านสวนมะยงชิดหรือสวนซาวปิงมะยงชิดนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลแม่ออนนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่เข้ามาแอวนะครับผมทีนี้เรามีหลากหลายทำ ผลิตตั้งแต่กล้าพันธุ์นะครับจนถึงการแปรรูปผลผลิตนะครับของมะยงชิดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับตามสวนเรานะครับว่ามีอย่างพ่องนะครับเชิญเลยครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับตอนนี้เรามาในโซนของอย่างครับไอ้
ตอนนี้มาส่วนของ โรงเรือนกล้าพันธุ์มะยงชิดนะครับอันนี้ทางนี้เป็นไซส์เล็กนะครับผมเดี๋ยวไปดูไซส์เล็กก่อนก่อนจะไปดูมีหลายขนาดนะครับมีหลายไซส์นะครับเชิญนะครับ
อ๋อ ครับผม โอเคครับผม
ครับผมเชิญครับ
ครับไอ้นำเลยครับผม
ครับผม
ตอนนี้เปิดเมืองหรือยังครับไอ้
ส่วนนี้ทำมา10 กว่าปีแล้วครับผมครับเขาส่งเสริมมา10
อืม
กว่าปีแล้วครับผม
ครับผม
ครับผมครับมาดูนะครับมีหลายไซส์นะครับเนาะ
ครับผม
ครับไซส์นี้เป็นไซส์เล็กนะครับผม
อืม
กิ่งพันธุ์ของเขาทางนี้เป็นแบบเสียบยอดนะครับ
อืม
บัจใจแบบภาพแบบทางนครนายกหรือปราจีนหรือสุโขทัยนะครับของเขาจะเน้นทางการเสียบยอดครับเพราะแข็งแรงกว่าอย่างกว่านะครับผมนะ
ครับผม อืม
ครับผมนี่เป็นไซส์เล็กไซส์นี้อยู่มีราคาอยู่ประมาณ80 บาทนะครับผมครับ
อืมอายุเท่าไหร่ครับไอ้ไซส์ขนาด
ไซส์นี้อยู่ประมาณสัก6 เดือนนะครับผมนะครับ
อ๋อ
เรามาดูนี่ นี่แหมไซส์หนึ่งนะครับไซส์นี้250ดูนะครับแต่แข็งแรงนะครับ
อืม
250เป็นเสียบยอด อายุอยู่ประมาณปีปลายนะครับ
ครับผม
ประมาณปี8 เดือนเนี่ยครับผมนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราลองไปดู ขนาดอื่นแหมนะครับผม
ครับแล้วตรงนี้แหละครับไอ้
ครับผม ตรงนี้เป็นประมาณไซส์500 บาทนะครับผมอายุประมาณ2
อืม
ปีกว่าครับผม
2ปีปลายเนาะ
ครับผมครับผมครับ
อืมครับ
ครับผม
แล้วจะมีแฮม มันมีกี่ไซส์ครับทั้งหมดเนี่ย
มี 80 250 350 500 700 1,000 ครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูไซส์ใหญ่ทางอีกแปลงหนึ่งนะครับเนาะ
อืม ครับไอ้โฮงนี่คือสูงสุดนี่500เนาะ
ครับผมครับ ครับผมใช่ครับผมครับเป็น
อ๋อครับแล้วมีแฮมตี้หนึ่งครับ
ครับผมมีครับของเรามีหลายโรงเรือนนะครับมีประมาณ
ครับผม ครับ โอเค
5-6 โรงเรือนนะครับผมครับกล้าพันธุ์เรามีอยู่หลายหมื่นต้นอยู่เหมือนกันนะครับผมครับ
ครับผม โอเคอันเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปนะไอ้เนาะ
ผม ครับผมครับผมครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับมา
อันนี้ในส่วนของอย่างเข้าไปตรงนี้
ส่วนทางนี้ก็ส่วนของโรงเรือนเป็นไซส์ใหญ่นะครับผม
ครับผม
ครับมีไซส์ตั้งแต่500จนถึง 1,000 บาทนะครับผม
อ๋อครับผม
นะครับจน มีถึงเข่งเหมือนกันครับเข่งจน 1,500 เดี๋ยวมา
ครับ
ดูไซส์แต่ละไซส์ก่อนนะครับผมครับ
ครับผม เริ่มตรงนี้เป็นไซส์ยังไง
ตรงนี้มีประมาณ500ไซส์500 700นะครับผม
ครับผม
ครับผม ครับเป็นเสียบยอดหมดนะครับทีนี้เราทำแต่เสียบยอดนะครับ
อืม ครับ
ไซส์500 700เนี่ยนี่เขาเลี้ยงมาประมาณ3 ปีแล้วนะครับผมครับ
อ๋อนี่คือต้น 3 ปีเนาะ
นะครับ ครับผมครับผม
อืม อันนี้คือไซส์500
ครับผมมี500 700ครับฝั่งนี้ครับผมเนาะครับเนาะ
500 700ครับผม
ครับผมนี่เดี๋ยวรับตรงนี้
ครับผม
นะครับผม
อืม
นะครับอันนี้ก็เริ่มมาเป็นไซส์พันแล้วครับผม
ครับผม
ถามว่ามีลูกเนี่ยมีลูกมดนะครับผมเนี่ยครับผมนี่ก็ติดนะครับ
อืม
มันก็ติดนะครับแต่ถ้าเป็นต้นกล้าเนี่ยเขาจะบอกใครให้ติดนะครับเขาจะเด็ดออกเพราะว่า
อืมอ๋อครับ อืม
ทำให้ต้นกล้ามันแค่แกนนะครับผมเขาก็เด็ดทิ้งไปเลยนะครับนี่มาเอานะครับ
อ๋อครับผม
นะฮะก็เด็ดทิ้งไปเลยนะครับ
ครับผม
นะฮะ เรามาดูนะครับอีกไซส์หนึ่งนี่เป็น นะครับ นะครับอันนี้เป็นไซส์พันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับเชิญดูนะครับนี่ครับ ไซส์พันก็ อันนี้เป็นไซส์พัน 1,500นะครับเป็นตะกร้าครับเป็นกล้าใหญ่นี่เลี้ยงมาประมาณเกือบ4
อืม
ปีแล้วครับ
อ๋อนี่ 4 ปีแล้วกะ
นะครับ ครับผมเกือบ4 ปีแล้วครับมีลูกมีอย่างไรครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
นะครับมีลูกติดมีอย่างครับผม
อันนี้สุกแล้วเนาะ
นี่ก็ซุกแล้วครับนี่ครับ
ลาดนี้เขาเด็ดก็ไอ้สุกถ้ามันนี่
ครับ อันนี้ไซส์นี้ลูกค้าอยากดูอยากโชว์นะครับมันอายุก็เลี้ยงได้อยู่แล้วครับมันใหญ่นะครับเนาะ
ครับ อืม
ลำต้นมันใหญ่มันเลี้ยงมานานละครับผมนะครับตัวนี้ครับมีลูกมีอย่างแล้วครับผมนะครับ
ครับ อ๋อไซส์ 1,500
เอากับครับผม เป็นตะข่าเป็นเข่งเลยนะครับนี่ครับเป็น
อืม อ๋อนี่มีลูกแล้วนี่
ครับผมครับฮะ
อ๋อมีสองนี่
ครับผมลูกใหญ่นะครับลงมือนะครับ
อ๋อ
ฮะ ครับผม ฮะ
ในส่วน9,000
ครับผมในส่วน9,000นะครับนะครับ
อันนี้ลูกค้าสามารถยกไปได้เลยเนาะ
ครับยกไปได้เลยไปปลูกได้เลยแข็งแรงครับผมเนี่ยครับผม
ยกไปถึงเข่งเลยเนาะ อ๋อราคารวมเข่งเรียบร้อย
ครับผม 1,500 บาทครับผมครับ
1,500 บาท
ครับอายุประมาณเกือบ4 ปีครับผมครับผมครับผม
ครับผม หลังจากเป็นต้นที่เอแล้วเราจะเอาไปปลูก ไหมก็ครับ
ครับผม
เขาก็คือเขาขุดหลุมปลูกได้เลย
ขุดหลุมปลูกได้เลยครับผมครับ
อ๋อครับผม
ทุกไซส์ครับแข็งแรงครับเพราะว่าอายุมันเยอะเพราะมันเป็นเสียบยอดนะครับผม
ครับผม
อ่าฮะ ครับดูเฮาถ้าดูของเฮากล้าพันธุ์ที่ผ่านมาเนี่ยเฮาจะมีไม้ค้ำเลยนะครับมีไม้กระนาบเพราะลำต้นเฮาแข็งแรงนะครับผม
อืมครับผม
ครับเพราะถ้ากิ่งทาบนี่ไม้จะ จะติดไว้เพราะว่าป้องกันกิ่งก้านหักนะครับผมเพราะแผลจะฉีกขาดเขาต้องมีไม้ยึดนะครับผมแต่ของเขานี่เสียบยอดดูนะครับทุกต้นเขาจะมีไม้นะครับผมดู
อืม อืม ครับผม
นะครับ ทุกต้นจะมีไม้นะครับเพราะว่ามันต้นมันจะแข็งแรงเพราะว่ามันเป็นเลี้ยงมาหลายปีละอย่างไซส์นี่เลี้ยงมาประมาณ3 ปีปลายแล้วครับนะครับ
อืมครับ
ครับ มันจะแข็งแรงครับเวลาลงดินจะพุ่งไวมากครับ รุ่นไซส์พวกนี้นะครับผมกิ่งของกิ่งเสียบยอดเนี่ยนะครับผม
อืม อันนี้เขา การเพาะของเขาคือการเสียบยอดเอาเนาะ
ใช่ครับผมครับ
อืมครับผมเขาบ่ได้เพาะจากเม็ดมันแบบมีเนาะ
ครับ ก็เพาะจากเม็ดนะครับเรามาเสียบยอดเปลี่ยนครับเพียงแต่ว่าเขาเหมือนได้ไปทาบกิ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
นะครับแล้วตัดมาแต่เขาเพาะตั้งแต่เล็กแล้วก็เปลี่ยนถุงเลี้ยงมาเรื่อยๆครับ
ครับผม
นะครับผม ต้องแต่เสียบยอดนี่ต้องใช้เวลาในการเลี้ยงดูนานหน่อยแต่มันแข็งแรงครับผม
อืม อืมครับผม
ครับผมครับ
โอเคครับไอ้แล้วพอในส่วนของตรงนี้แล้วมีในส่วนไหนครับ
ครับผม ตอนนี้ต้นกล้าพันธุ์เขาก็มีหลายนะครับมีมะปรางหวานก็มีนะครับสุวรรณบาทนะครับผมนะครับ
อืม
พันธุ์สุวรรณบาทตอนนี้เขากำลังส่งเสริมอยู่นะครับผมครับ
ครับอืม
ครับ ตอนนี้มันอยู่อีกโรงเรือนหนึ่งโน่นแต่เดี๋ยวเราไปดู
ครับผม
หน่วยดีกว่านะครับผมเนาะครับผมครับผมโอเคนะครับ
ครับผมครับ ครับผม
มาดูตั้งแต่หน่วยต้นเล็กดูว่าติดขนาดไหนครับผมเชิญครับผม
โอเคครับผมครับ ครับผมตรงนี้ส่วนของอย่างครับไอ้
อันนี้ก็ไอ้มะยงชิดครับนี่นะครับที่เราดูนะครับอันนี้ไซส์อยู่ประมาณสัก
ครับ
5-6 ปีนะครับเนาะต้นมันนะครับ
อืม
ดูลูกนะครับการติดลูกผลนะครับผมนะครับ
อืม
นะครับผม ไซส์นี่นะครับดูครับ นะครับ มะยงชิดติดดีนะครับผมนะครับ
อืม
นะฮะดูลูกดูครับผมนะครับผิวสีความจริงแบบนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับแต่ทางสวนเราบางครั้งเราปล่อยไว้เพราะว่ามีลูกสวนนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเพราะสวนเขาเปิดเป็น
ครับ
เกษตรแบบท่องเที่ยวด้วยนะครับผมเพราะเรามีสวนเรามีร้านอาหารด้วยนะครับเนาะเปิด
อืม ครับผม
ลูกสวนก็จะเข้ามาเก็บมาอย่างเงี้ยครับผม
อืม
นะครับ
อ๋อเขาได้ปลูกสายพันธุ์เนี่ยครับไอ้
ครับนักท่องเที่ยว อันนี้เขาปลูกเฉพาะสายพันธุ์อย่างเดียวคือพันธุ์ทูนเกล้านะครับ
อ๋อพาทูนเก้า
ครับพันธุ์สายพันธุ์อื่นเขาไม่ได้ปลูกนะครับผมครับ
อืมครับผม
นะครับนี่ครับ
อ่าถ้าลูกมันใหญ่สุดมันจะแกนบอกได้ไอ้
โอ้ใหญ่ครับใหญ่กว่าประมาณสักบางแกนก็แกนเหมือนขีดนะครับผม
อืม
นะครับผม10 แกนโล12 แกนโลแต่มาตรฐานทั่วไปที่มันคิดกันอยู่คือบ่เกิน16
อืม
ลูกโลนะครับจะเป็นลูกไซส์ใหญ่นะครับผมครับผม
อืม ครับผม
ฮะนะครับ
อืม
นะครับ
อันนี้คือโอ้ติดหน้าขนาดในต้นนี้เนาะ
ครับผม
อืม อันนี้คือซุกเลยยังครับไอ้
สุกแล้วครับผมเก็บได้หมดแล้วครับตอนนี้ครับแต่นี่เรายังไม่ได้เก็บความจริงถ้าแม่ค้าจะเอาสีอ่อนกว่านี้มันนะครับผมอันนี้ถือว่าสุกแล้วครับผม
อ๋อ อ๋อ
นะครับนี่เราเอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเก็บกันเองนะครับผม
อืมครับผม
เลยปล่อยทิ้งไว้สำหรับคนที่มาเที่ยวครับปล่อยให้ลูกค้ามาเก็บครับผมครับผม
ครับ ของเขาขายโลต่อไดครับไอ้
ของเราปีนี้นะครับปกติเมื่อก่อนเนี่ยไซส์เมื่อเกิน16 ลูกโลนะครับ
ครับ
เมื่อเกิน16 โลนี่ตอนนี้ณปัจจุบันวันนี้ปีนี้เราขายอยู่150 บาท เบอร์รองลงมาประมาณ
ต่อกิโล
18-19 ลูกนี่จะขาย120นะครับ
อืม
แล้วก็เลย20 ลูกไปเขาขายอยู่60 บาท
อืมครับผม
นะครับผมครับผม
อืม แล้วแต่ขนาดลูกไซส์ของลูกอ่ะ
แล้วแต่ขนาดลูกตามไซส์นะครับผมนะครับครับ
ครับผมครับผมโอเคครับอันเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมไปดูในแปลงใหญ่นะครับที่ผลผลิตแปลงใหญ่นะครับผมไปครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับครับ
เชิญครับผม
ครับผมตรงส่วนนี้ส่วนของอย่างครับไอ้
อันนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับผมต้นนี้ขนาดต้นนี้เนี่ยอายุ10
ครับผม
กว่าปีนะครับแต่บางคนว่าเอ้ยทำไมมาใหญ่นะครับเพราะว่าเขาตัดแต่งกิ่งเหมือนให้มันโตเพราะว่าสะดวกในการเก็บนะครับเนี่ยครับ
อืม อืม
มันต่ำเขาก็เก็บง่ายนะครับบ่เปลืองแรงงานคนที่สวนเขานี่บ่เน้นสูงเพราะมันอันถ้าสูงเนี่ยสูงใหญ่
ครับ อืม ครับ
แบบสมัยก่อนปลูกกันเนี่ย
ครับ
มันจะเก็บยากนะครับผมนี่ฮะเข้ามาเก็บเข้าอย่างนี้มันจะยุ่งยากนะครับผมบ่สะดวกครับเขาก็เลยทำเขาพยายามตัดแต่งกิ่งเพื่อบ่ให้สูงเกินไปเพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยวนะครับผม
อืม อืม ครับ อ๋อครับผม
นะครับ มาดูเข้ามาดูอย่างนี้ได้เลยครับนะครับ
อันนี้ ขนาดเขาปลูกได้กี่ไร่ครับไอ้ตรงนี้
แปลงนี้เรามีอยู่ประมาณ400ต้นครับผมเรามีอยู่ 2-3 แปลง
อ๋อ ครับ
นะครับตอนนี้เราทำอยู่ก็คือ มะยงชิดเรามีอยู่ประมาณ500กว่าต้น
ครับ
และแปลงใหม่ที่เราลงไปใหม่คือหวานสุวรรณบาทไปประมาณ200ต้นครับผมครับเพื่อเปลี่ยนตัวอย่างให้กับลูกสวนนะครับและสำหรับเข้ามาชมสวนนะครับนี่ครับ
อืมครับผม ครับผม ครับผม
เชิญนะครับเนี่ยครับลูกใหญ่นะครับลูกนี้นะครับ
ครับผม
นะฮะ
อืมอืม
นะครับ อย่างนี้เลยนะครับฮะ
อ๋อครับผม
ครับ ลูกนะครับ นะครับ ฮะ นะครับนี่เขาก็รอช่วงนี้ก็รอนักท่องเที่ยวสักวันสองวันถ้าสมมตินักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเขาก็เริ่มต้องเริ่มเก็บห้องแล้วครับผม
อืม ครับ
นะครับเพราะมันได้สุกได้ที่ละนะครับผม
อืม
นะครับ
วิธีการปลูกครับไอ้
ครับ
ระยะห่างของแต่ละต้นเนี่ยครับไอ้
ครับ
ระยะห่างเนี่ยไอ้จะประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าจะดีนะให้ดีนะครับประมาณ6x6นะครับนี่ของเขานี่เมื่อก่อนเขาปลูก6x6แล้วดูมัน
อืม
เสียดายพื้นที่เขาก็เลยเพิ่มเป็นเลข5ไฮโลตรงกลางอีกต้นหนึ่งนะครับเพราะว่ามะยงชิดเนี่ยพุ่มมันจนกันก็เปลี่ยนอย่างมันตึงออกหน่วยนะครับเพียงแต่อาจการดูแลรักษาอาจตอนพ่นยาอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผม
อ๋อ ครับผม ครับผม
นะครับผม
พ่นยาอย่างไร
เขาจะพ่นตอนดอกครับ
อ๋อ
เพื่อรักษาการเพี้ยไฟเท่านั้นเองครับถ้าโตซุกมาอย่างแล้วเขาต้องพ่นแล้วครับมันมีความจำเป็นละถ้ามันเป็นลูกเป็นอย่างตอนเล็กตอนเล็กๆเท่านั้นเองครับกันพวกเพี้ยไฟมาทำลายดอก
อ๋อ อืม
ในการติดผลเท่านั้นเองครับผม
อืม แต่ที่นี่ที่เป็นโหนี่เขาก็สามารถเด็ดกินได้เลยเนาะ
ครับเด็ดกินได้เลยครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับครับ
อ๋อบ่มียามีอย่างเนาะอืม
มันมีหญ้ามีอย่างไรครับก็เด็ดนี่นะครับนี่ครับเนี่ยรูปๆอีก
อืม
ถึงได้เลยครับ
อืมครับผม
เนื้อส่วนเขาแน่นครับ
อืม
นะครับรสชาติต้องห่วงครับผม
ครับ
ครับ
อ๋อลูกค้าสามารถเด็ดกินได้เลย
ครับ
บ่ต้องกลัวเรื่อง
ครับ
ยาเยอะอย่างบ่มีเนาะครับผม
ครับแต่สวนเขานี่คือลูกค้าจะเอาถังมาครับ เอาถังมาเก็บแล้วไปชั่งเอาครับ
อ๋อ
นะครับเอาถังไปเก็บไปชั่งแล้วคิดเป็นกิโลครับเขาเหมือนได้ปล่อยให้กินนี่ตีนี่ถ้ากินต้นเนี่ยอาจจะติดเปรี้ยวอยู่เพราะบ่ลืมต้นเตือก
ครับ อ๋อ อ๋อครับอ๋อโอเค
นะครับผมครับ ครับโอ้
แล้วการให้น้ำเขาจะได้ครับไอ
การทึ่งน้ำเขาก็ดูความชุ่มชื้นของดินนะครับเนาะ
ครับผม
ช่วงนี้ก็อาทิตย์ไหนช่วงนี้ถ้ามันสุกก็อาทิตย์ไหนละครั้งพรมมาได้ครับนะครับ
ครับผม
ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนละแต่
ก็ใช้สปริงเกอร์เนี่ยเนาะฮดเนาะ
สปริงเกอร์ครับผมครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผม
นะครับ
อ๋อครับผม
ครับผมครับโอเคครับผม
แล้วช่วงนี้คือฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ
ใช่ครับฤดูการเก็บเกี่ยวครับ
อืม ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูแผนกคัด นะครับผมเนาะครับจากสวนนี่ก็เดี๋ยวไปดู
อืมครับผม
เป็นจุดคั
ครับ
ดผลผลิตกันนะครับผม
ได้เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวไอ้ต้นหนึ่งนะครับไอ้
ครับ ครับ
การให้ผลผลิตของมันเนี่ยครับ ประมาณกี่กิโลครับไอ้
ขึ้นอยู่กับขนาดของลำต้นครับว่ามันมีต่อใดนะครับเนาะ
อ่า ครับ
ถ้ายิ่งนักอะครับบางต้นเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยโลเหมือนกันนะครับถ้าต้นใหญ่แต่ของเขานี่เขาภูมิเขานักนี่เขาก็กะอยู่ประมาณสัก
อืม
30-40 โลเขาก็พอแล้วครับผมนะครับยังต่ำแต่นะครับผม
อืมครับผม
นะฮะ
อันนี้คือ ไอ้อย่างก็ไอ้ไซส์พันไอ้อย่างก็
พันทุนเก้าครับผม
พันทุนเก้านะครับเนาะ
ครับผม
อืม ก็จะไซส์ประมาณนี้เลยเนาะ
ครับผมใช่ครับผม
อืม
ยิ่งถ้า เดียวไปอย่างไปครับมีหลายขนาดก็จะลูกใหญ่ขึ้นอย่างขึ้นนะครับผมครับ
ครับ ครับอันนี้คือบะยงชิด
นะฮะ
บะยงชิดครับไอ้อย่างปะทองอย่างมะปางเนาะ
มะปรางหวานครับผม
ปางหวานน้ำตั้งก่อนครับไอ้
ต่างครับรสชาติคือมะยงชิดอมเปรี้ยวอมหวานนะครับผมแต่ถ้ามะปรางหวานนี่คือหวานอย่างเดียว
อืม อ
นะครับผมนะครับ
ืม
เขาจะแต่เดี๋ยวผมพอดีมีต้นอยู่ใกล้ๆนี่เป็นหวานสุวรรณบาทนะครับที่เขากำลังเริ่มส่งเสริมเขามีกล้าพันธุ์จำหน่ายตัวเดี๋ยวพาไปดู
อ๋อ
ครับผมพาไปดูตรงนี้นะครับผมครับ
ได้ครับครับผม ครับ
นี่เป็นของส่วนของหวานสุวรรณบาทนะครับ
อืม
นะครับ ดูลูกนะครับ ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับผม
อ๋อถ้าโลกนี่มันจะดู
นะครับ ครับลูกใหญ่ยาวนะครับผมนี่จะหวานครับผม
ยาวๆเนาะ อ๋อ อืม
พันธุ์นี้กำลังเป็นที่นิยมของตลาดนะครับเป็น
ครับผม
นะครับผมเป็นหวานอย่างเดียวนะครับบะหมี่ติดเปรี้ยวติดหวานนะครับ นะครับบะหมี่อมเปรี้ยวอมหวานแต่นี่จะเป็นหวานเป็นลักนะครับเขาเรียกว่าหวานสุวรรณบาทนะครับ
ครับ หวานสุวรรณบาท
นะครับ ลูกใหญ่เหมือนกันนะครับบางคนว่าเนี่ยครับดูในมือผมนะครับนี่ครับ
อืม
นะครับนะครับลูกใหญ่ครับ นะครับนี่คือต้นพันธุ์ของหวานสุวรรณบาทนะครับ
ครับผม
นะครับครับตัวนี้ทางเหนือเขาก็ยังบ่ใครมีการส่งเสริมต่อได้เตือครับทางสวนเขามีกล้าพันธุ์จำหน่ายอยู่
ครับ
นะครับครับควบคู่กับมะยงชิดนะครับตลาดไปได้ครับผมตัวนี้ครับผมเป็นที่ต้องการตลาดอยู่เหมือนกันครับผมครับ
แล้วนี่โลตัวไหนก็ครับ
ตัวนี้ราคาเขาขายเหมือนกันครับผมลูกใหญ่ตามเบอร์เหมือนกันครับผมครับ
อ๋อ อ๋อราคาเดียวกับไอ
ราคาเดียวกับมะยงชิดเลยครับผม
อ๋อครับผม
ครับผมครับครับ
อันนี้ก็คือมะยงชิดนะเนาะ หรือว่าเป็นอะไรยัง
อันนี้เป็นมะปรางหวานครับ
อ๋อมะปรางหวาน
ต้นนี้ครับมะปรางหวานสุวรรณบาทพันนะครับ
อ๋อ
มะยงชิดก็คืออมเปรี้ยวอมหวานนะครับ
อ๋อ
ถ้ามะปรางหวานคือหวานอย่างเดียวนะครับผม
อ๋อครับครับครับ
นะฮะ นะครับจะหวานอย่างเดียวจะแตกต่างกับ นั่นนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะให้
ขอดูหน่อยนะครับ
นะครับผมนะครับ
อืม อันนี้คือ หวานอะไรอย่างก็ครับ
หวานสุวรรณบาทครับผม
หวานสุวรรณบาท
ครับของสวนซาวปิงมะยงชิดครับ
อืม อ๋อ
หรือบ้านสวนมะยงชิดครับผม
มันจะใหญ่แล้วยาวไอ้เนาะ
ครับผม
อืมครับผม
ครับผมครับ ครับ
ครับครับแล้วเดี๋ยวตรงไหนก็ครับที่เปิ้นเก็บกันอยู่
มันเก็บกันอยู่ข้างล่างครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา
ไปไก่อยู่กะ
ข้างล่างเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ครับผมนะครับ
อันนั้นเดี๋ยวเขาไปในส่วนต่อไปแล้วเนาะครับผมครับอ๋ออันนี้คือ
ครับผมครับ นี่เราก็เก็บมาเป็นอาทิตย์นะครับนี่ครับเราก็ใช้กรรไกรนะครับตัดนะครับผม
อืม
นะครับ นะครับดูนะครับเนี่ยครับ นี่ครับที่เขาเก็บนะครับ
อืมครับผม
ครับผมเนาะครับ
อืม
มีคนงานก็เก็บกันอยู่ครับอันนี้แปลงนี้เขาเก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม
อืม
เริ่มจะวายแล้วครับผมนะครับอันนี้เอาไม้สอยสำหรับตีสูงๆครับผม
ครับ
ครับผม
อืม
นะครับ
เขาบัใจมือเด็ดเอาครับ
ครับเขาเหมือนใจครับเดี๋ยวมันยางจะไหลนะครับผมเนาะ
อืม
รักษาคุณภาพของนั่นตัวนะครับผม
ครับผม
ครับผม
เขาก็จะใจกรรไกรเงียบเงียบเงียบเอานี่เนาะ
นะฮะ ครับผมใช่ครับผมครับนะครับผมวันนี้ครับ
อืม อ๋อนี่เขา
ลูกสวย
วันวันหนึ่งนี่เขาเก็บได้ประมาณกี่กิโลไหม
โอ้นักครับ สุกมาแต่ส่วนเฮาเนี่ยจะทยอยเก็บเฉพาะตี สีให้ได้นะครับเพราะผู้บริโภคเนี่ยถ้าเขาเก็บไวไปเนี่ย เนื่องจากเขาขายตรงนะครับบ่ได้เน้นขายส่งพ่อค้าแม่ค้าคนกลางการเก็บสีเขาเลยต้องจัดกว่าแต่ถ้าแม่ค้าเขานี่เก็บจะต้องมีสีอ่อนกว่านี้นะครับเพราะว่าเพื่อการเดินทาง
ครับผม อืม ครับผม
นะครับผมนะฮะแต่ทางสวนเขาจะเก็บต้องซุกๆหน่อยนะครับผม
อืม
ครับนี่อีฝั่งหนึ่ง
อืมครับผม
รอมันเนาะ ครับผม ครับ นะครับครับ
อันนี้คือ ที่ใบอ่อนมันแทรกออกมาตัวเองนี่มัน็คืออย่างไร
ก มันเป็นธรรมดาครับมันก็แตกออกมาครับมันได้ฝนได้อย่างที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
อ๋อ อ๋อ
นะครับผมครับ ได้ฝนได้อย่างช่วงพ่อเขาเหมือนได้รดน้ำในช่วงของ ช่วงซุกเนี่ยครับเขาเหมือนใครได้รดน้ำมันนะครับผมเพราะว่าเขาอย่าปล่อยให้ความหวานความอย่างเงี้ยครับผมนะครับก็เลยปล่อยๆแล้วก็เวลาโดนฝนโดนอย่างมันออกมาแต่ของเขาสวนเขาจะดูแลเป็นพิเศษก็คือว่าการดูแลเนี่ยจะมีฮอร์โมนมีอย่างฮือต้นไม้นะครับเวลาฝนตกมาโอกาสแตกเขาก็จะน้อยเปอร์เซ็นต์แตกก็จะน้อยลงนะครับผม
ครับผม
จะถ้าสวนอื่นโดนฝนโดนอย่างจะแตกเยอะแต่ทางสวนเขานี่ครับ
หมายถึงหน่วยมันจะแตกเองอะ
หน่วยมันจะแตกถ้าเวลาซุกล้ำอย่างนี้นะครับแล้วโดนฝนโดนอย่างถ้าไม่ได้ดูแล
อ๋อ ครับผม ครับ
ได้กินน้ำสม่ำเสมอครับผม ก็จะมีปัญหานะครับผมครับ
อืม ครับผมเขาขายเนี่ยเขาขายเป็นจะได้ครับเป็นผลิตภัณฑ์จะได้ครับไอ้ของไอ้มีอย่างพ้อง
นะครับ ผลิตภัณฑ์เขาก็เป็นถุงเป็นทรงเป็นลังเป็นอย่างก็มีนะครับ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวไปดูไอ้อย่างต้นทางนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับนี่ครับแปลงนี้เขาเก็บไปละ
ครับ
นะครับจะอาจจะเหลือมาเยอะนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดู ทางนี้ครับ อันนี้เรายังไม่ได้เก็บนะครับเดี๋ยวเขาจะเริ่มเก็บกันละวันนี้ครับวันสองวันนี้ครับวันนี้เราต้องเร่งเรื่องเก็บแล้วครับเดี๋ยวครับ
อืม
ผลิตอย่างช่วงนี้นะครับ แปลงตะกี้ที่เราพาไปชมตะกี้เนี่ยคือ เก็บไปเป็นส่วนใหญ่แล้วครับผม
ครับ
นะครับคนงานเก็บก็จะดูเห็นบะใครเยอะแต่
ครับ
มาแปลงนี้เขาจะเยอะเพราะว่าเขากำลัง นะก็เก็บครับไล่ๆมาแต่ก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับผมนะครับเวลาอย่างเงี้ยครับถ้ามันสุกจัด
จะเริ่มไล่มาเนาะ ครับผม
ถ้าเขาไม่ได้เก็บนะครับมันก็จะแตกอีกนะครับแต่รสชาติดีมากครับ
อ๋อ อืม
นะครับตัวนี้หวานมาแล้วครับนะ พอมีแต้มยางออกนะครับปล่อยสีสำหรับคนที่ซื้อไปทานเนี่ยถ้าแบบนี้นี่อร่อยครับผม
ครับ อืม
นะครับผมนะครับ
อันนี้คือมันสุกจัดเลยเนาะ
สุกจัดเลยนะครับนะฮะแต่ผมเพราะตัวนี้เขาปล่อยคือสำหรับ รอนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเก็บนะครับมันก็เลยต้องปล่อยให้มันสีมันสุกๆนะครับผมนะครับที่อย่างเดียวเห็นนะครับนะครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม
ครับผมนะครับ
ก็คือ เก็บเองก็คือราคาต่อกิโลนี่ก็เท่ากันนะเนาะ
ครับครับผมราคา
เก็บเองก็เท่ากันนะอ๋อ
เท่ากันครับผมครับ
อืม
ส่วนใหญ่เดี๋ยวลูกค้าครับวันนี้อย่างวันหยุดเนี่ยครับลูกค้าจะเข้ามา มาเก็บเองกันเยอะพอสมควรครับผมนะครับ
ครับผมครับ ป่าเดี๋ยวเราไปในส่วนของไอ้ผลิตภัณฑ์ของไอ้เนาะ
ผลิตภัณฑ์ครับผมแล้วก็ครับผมเชิญครับผมครับ
ครับผมมีอย่างพ่องนี่เนาะ ครับผมครับ ตรงนี้ในส่วนของอย่างครับไอ้
ครับ ตอนนี้นี่ส่วนของคัดแยกของผลผลิตนะครับ ที่เขาเก็บจากไอ้ข้างล่างขึ้นมาคนงานครับ
ครับ
อันนี้พนักงานเขาก็เก็บคัดแยกเป็นทรงเป็นไซส์นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็จัดเรียงเพื่อส่งกันครับนะครับ เอาจะเรียงเป็นชั้นๆนะครับผมนะครับ
อืม
หลังจากคัดแยกนะครับตรงนี้เปิดจะคัดแยก ตรงนี้จะเรียงนะครับตรงนี้คัดแยกครับเป็นเกรด เป็นเบอร์นะครับอย่างนี้ครับ ลูกใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยครับ นะครับ ลูกใหญ่ครับ
อืม
นี่จะคัดแยกแล้วครับ เป็นเบอร์นั่นเบอร์นะครับ เป็นลูกเป็นไซส์นะครับ
อืม
คัดแยกสิ่งแกนบัดดีแกนแตกก็จะแยกไปเฮตตี้แกนดีอย่างครับผมเนาะเพื่อครับเพื่อแล้วหลังจากนั้นก็จะมานะครับเขาก็
ครับผม อืม
หน้าสวนเฮานะครับ
ครับ
บ้านสวนมะยงชิด และสวนซาวปิงมะยงชิดนะครับที่เดียวกันนะครับเขาก็มาดูนะครับหลังจากนั้นเขาแพ็คเซตคัดเซตก็มาแพ็คเป็นไซส์ครับ
ครับ ครับ
ครับไซส์สีส้มนี่นะครับเนี่ยบะเกิน16ลูกโลเขาขายอยู่150 บาทปีนี้นะครับ
ครับผมอืม
แล้วก็ไซส์นี่มาก็คือบะเกิน18 19ลูกเขาขายอยู่ 120 นะครับเลยซาวลูกไปนะครับเขาขายอยู่60
อืมครับผม
บาท
อืม
นะครับส่วนมะปรางหวานอันนี้เป็นหวานทำย่างนะครับที่ว่าครับนี่เป็นหวานท้องใหญ่ที่ต้นมันค้างอยู่นะครับนี่เขาขายอยู่ประมาณ60 บาทนะครับผม
อ๋อนี่คือมะปรางเนาะ
ครับผมนี่มะปรางหวานนะครับครับ
อืม ครับผม
ครับผม
อืมก็คือว่าสีส้มเนี่ยคือไซส์ใหญ่สุดเนาะ
ครับผมถ้าขึ้นอยู่ตีน้ำหนักอันนี้ครับโลหนึ่งมาเกิน16ลูก
อ๋อ อืม
เวลาคัดไซส์เขาขายตามขนาดของลูกนะครับว่าอันนี้ครับ
ครับผม
ลูกว่าขายต่อใดต่อใดต่อใดนะครับ
อืม
ครับ
แล้วไซส์อันนี้คือไซส์ใหญ่สุดเลยเหรอไม่ก็
อันนี้ไซส์ใหญ่ครับเกิน16ลูกโลนะครับผมครับ
อืมอันนี้เขาก็ส่ง
ครับผม
ไปตะกร้าเนาะ
ครับบางอันก็ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าสั่งครับผม
แล้วไซส์ในถุงไม่มีเหรอครับเป็นถุง
เป็นถุงเนี่ยครับคือตัวนี้แหละครับมาทำถุงแล้วก็คือเนี่ยครับ
ถุงเนี่ยกะอ๋อเนี่ยเนาะอ๋อ
นะครับครับ
อืม อืม
ครับผม
นี่คือไฟล์
ครับ
แยก คัดไซส์เนาะอืม
ครับผม คัดไซส์ครับผม ครับผม
นอกจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับตัว
เขาก็จะมีร้อยแก้วครับนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวประเภทแช่แข็งเนาะเดี๋ยวผมจะยิบเพื่อดูนะครับเนื่องจากว่านะครับแปรรูปครับหลังจากนั้นเขาก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นร้อยแก้วนะครับ
มีรอยแก้ว ครับ ครับผม แปรรูป
ก็เหมือนกับนะครับ
อืม
เนี่ยฮะ
ครับแล้วนี่ขายกระปุกเลย
ถ้วยหนึ่งเขาขายอยู่50 บาท
50 บาทอืม
ครับมากินที่ร้านอาหารมีขายทั้งปีนะครับ มาบ้านสวนมะยงชิดนะครับ ครับหรือสวนซาวปิงเนี่ยเขาจะมีร้อยแก้วขายทั้งปีมีขายตลอดครับผมครับ
อ๋อ นี่ขายตลอดเนาะ ครับแล้วส่วนในส่วนของผลมันเนี่ยครับไอ้
ครับ
มีขายในช่วงไหนครับไอ้
ผลนี่เขาก็มีขายในช่วงนี้ครับจนถึงประมาณหลังเดือนเมษาหรือว่าอย่างนี้ครับก็เริ่มมามีแล้วครับนะครับจนถึงสงกรานต์เขานี่หลังสงกรานต์ไปแล้วก็เริ่มหมดละผม
อืม ตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่เริ่มเดือนอย่าง
มีนาครับผม
มีนา
นะครับผมขึ้นอยู่กับอากาศกันปีนี้ก็
อ๋อ
อากาศมาไวก็ร้อนซุกไวเหมือนกันนะครับนะครับ
อืม
นะครับ
มีนา
เมษา
มิถุนามีนา
จนถึงเมษาครับผม
จนถึงเมษาอ๋อสองเดือน
ครับผม 2 เดือนครับผมเก็บจริงๆก็ประมาณเดือนปลายครับผม
ครับ ครับ
เดือนปลายที่มันซุกอยู่ก็มันเหลือละครับผมนะฮะอย่างเขาเห็นนะเริ่มซุกกันไปนักละครับ
ยัง ปีนี้เนาะอู้ปีนี้นี่รายได้เฮานี่ประมาณเท่าไหร่ไหม
ครับ ปีหนึ่งเนี่ยปีแล้วเขาก็ขายอยู่ง่ายๆก็คือว่าเขาอย่างเขามี500ต้นนะครับเขาขายเขาก็คิดอยู่ว่าต้นประมาณสัก40โลนะครับเขาก็ได้อยู่ประมาณแต่5 4 20ประมาณ20,000โล
20,000 โล
ครับ20,000โล20,000โลปั๊บเขาตีง่ายๆก็ขายอยู่ประมาณสัก โล100หรือ50ก็ได้นะครับเนาะเขาก็ได้ปีหนึ่งอ่ะ
ครับรวมๆ ค่าๆไป
ค่าไปครับผมนะครับ ก็ได้ปีละ500,000ถึงล้านขึ้นนะครับผมเนี่ยฮะแต่
ปีหนึ่งตก อันนี้คือเฉพาะลูกอะ
เฉพาะลูกนะครับบ่รวมตัวอื่นนะครับผม
แล้วต้นกล้าล่ะครับ
ต้นกล้านี่ก็เป็นตัวถามว่าเป็นตัวเสริมที่เขาส่งส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขาส่งเสริมลูกสวนเซ็ต
ครับ
นะครับเขาก็ติดตามลูกสวนเพราะเขาต้องการซื้อผลผลิตเปิ้ล
ครับ
เพื่อจัดส่งให้กับพ่อค้าคนกลางหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับเนาะ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเขาเหมือนกับการค้าขายกล้าพันธุ์แบบทางที่อื่นคือซื้อขายกันแล้วหายไปเลยที่สวนเขาเนี่ยมีการบริการหลังการขายนะครับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับมะยงชิดหรืออยากรู้ข้อมูลนะครับให้เข้าไปที่
ครับ
Facebook สวนซาวปิงมะยงชิดนะครับ
ครับ
ท่านก็ไปดูในข้อมูลทางไหนครับว่าเขาทำอย่างส่งเสริมลูกสวนอย่างใดเข้าไปช่วยแนะนำลูกสวนในการดูแลรักษาปลูกอย่างใดนะครับลองเข้าไปดูใน
ครับ ครับ
Facebook ได้ครับผมครับ
ครับ
ครับ
เอาครับสุดท้ายแล้วครับไอ้ช่วยฝากช่องทางการติดต่อให้ทาง
ครับ
คนดูนั่นแหละครับว่าถ้าเพิ่นสนใจอยากจะมาซื้อกล้าพันธุ์มาซื้อหน่วยเฮามาซื้อผลิตภัณฑ์เฮาหรือมาอุดหนุนเฮานะครับ
ครับ ครับ
ผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับไอ้
ผ่านช่องทาง Facebook เนี่ยครับนะครับสวนซาวปิงมะยงชิดเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 081-881-7328 นะครับ
ครับผม
นะครับติดต่อมาได้ทางนี้ได้เลยครับผมครับ
ครับไอ้ก็
ครับหรือมาใกล้ๆครับใกล้สวนเฮาอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลแม่ออนนะครับ
ครับผม
จะมีป้ายชื่อบ้านสวนมะยงชิดนะครับผมนะครับหรือ GPS มาได้เลยครับ
ครับไอ้ก็จะขายตัวเองเฮ้อเป็นที่ปรึกษาเฮ้อตัวเอง
นะครับ เป็นครับผมเพราะเฮาบริการหลังการขายช่วยลูกสวนครับซึ่งสวนเฮาไม่ได้ทิ้งเหมือนที่อื่นแล้วพันธุ์เฮาก็ท่านจะเห็นนะครับลูกค้าเข้ามาซื้อที่นี่จะได้มั่นใจสายพันธุ์ในการเอาไปปลูกนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญจริงๆก็คือว่า
ครับ
คุณจะได้วิชาจากเขาคือได้คุณมีปัญหาอย่างนั้นสวนคุณเขาสามารถแนะนำคุณได้นะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้เขาทำแบบนี้มาเป็น10 กว่าปีละเขาดูแลลูกสวนเขานะครับ
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับผม
นะครับ
สุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับขอขอบคุณไอ้
ครับ คนึงซาวปิงครับผม
ครับผมที่มาให้ความรู้เนาะ
ครับ ครับ
สำหรับเฮานะครับขอขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ